สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel My X Farm นะครับผมกับโซล่าเซลล์เพื่อชีวิตครับวันนี้เราจะทำการก่อสร้างนะครับทำการทำโต๊ะปลูกแปลงสลัดนะครับ แล้วเราก็จะมาแนะนำนะครับอินเวอร์เตอร์ที่เราใช้ที่สวนของเรานะครับ ในการ ผลิตไฟให้เราใช้ และเราจะนำมาใช้กับตู้เชื่อม แล้วก็อุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์นะครับผม ก็เราจะมาพาพี่น้องชมนะครับว่าอินเวอร์เตอร์ที่เราใช้เป็นอินเวอร์เตอร์ยังไง แล้วมีระบบอะไรที่เรา นำมาใช้นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็คือการที่เราจะมาใช้กับโหลดหนักๆ อย่างเช่นพวกตู้เชื่อมแล้วก็ไฟเบอร์นะครับ ซึ่งมี การกระชากที่สูงนะครับผมเราควรที่จะใช้อินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงนะครับ เพราะอะไรถึงเราต้องใช้อินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลง เพราะว่าอินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงเนี่ยสามารถรองรับการกระชากได้ถึง สามเท่าของตัวเขา ก็คือสมมติ หนึ่งพัน วัตต์ อ่าถ้าสมมติอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ สามารถรับการกระชากได้ถึง สามพัน วัตต์นะครับผม หรืออินเวอร์เตอร์ ห้าพัน วัตต์ ก็สามารถรับแรงกระชากได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน วัตต์นะครับผม แรงกระชากคืออะไรอ่าเวลาที่มอเตอร์สตาร์ทนะครับ ช่วงตอนที่เขาสตาร์ทจะมีแรงสตาร์ทแรงแรง torque แรงแรงกระชากนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเท่าตัวของเขา สมมติมอเตอร์อ่า สองแรง สองแรง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ หรือเปล่า เจ็ดร้อยห้า อา สองแรง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ เวลาที่สตาร์ทเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง อ่า สามพัน วัตต์นะครับผมณตัวนี้แหละครับผมที่ทำให้อินเวอร์เตอร์แบบธรรมดาหรือพวก switching มันจะตัดการทำงานนะครับผม เพราะว่าเขาป้องกันไม่ให้พวกอ่า ไอ ซี หรือพวกอ่าพวก ไอ จี บี ที โดนกระชากจนมันพังนะครับผม มันก็เลยมีข้อจำกัดตัวนั้น แต่ว่าอินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงเนี่ย หม้อแปลงจะมาช่วยในการอ่า soft ลงนะครับผม มันทำให้เวลาที่กระชากขึ้นมา มันจะผ่านหม้อแปลง อ่า มันก็จะทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายใน อ่า พังยากขึ้นนะครับ อ่า ถ้าเกิดเราเลือกโหลดที่มันมีแรงกระชากเยอะๆ เราก็ควรที่จะเอาอินเวอร์เตอร์ที่มันรองรับได้นะครับ มันก็จะมีสเปคเขียนไว้นะครับว่าอินเวอร์เตอร์รับ peak ได้เท่าไหร่ peak ก็คือชั่วขณะนะครับ ไม่ใช่ peak แบบชั่วขณะคืออะไร คือเราใช้แค่ประมาณ อาจจะ ยี่สิบ วิอ่าสิบ วิ ยี่สิบ วิ สามสิบ วิ ก็คือเวลาที่มันกระชากมันก็จะกระชากแป๊บเดียวครับ ห้า วิ สิบ วิ แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นอินเวอร์เตอร์ เราก็ต้องอ่านสเปคเขาว่าเขาอ่า peak ที่เท่าไหร่ ไม่ใช่ว่า peak แบบหูยมัน peak ห้าพัน วัตต์ มัน peak หนึ่งหมื่น วัตต์ เราอัดอุปกรณ์โหลด หนึ่งหมื่น วัตต์มาใช้ยาวๆไม่ได้ครับผม peak ก็คือชั่วขณะหนึ่งอาจจะอ่าอย่างที่บอก สิบ วิ ยี่สิบ วิ สามสิบ วิ แล้วแต่สเปคของอินเวอร์เตอร์แต่ละตัวนะครับ ก็เวลาเราเลือกใช้ก็ดูสเปคเขานิดนึง ส่วนใหญ่พวก switching ก็จะแค่ กระชากแค่เท่าตัวหนึ่งอ่าสเปคเขียนว่า ห้าพัน วัตต์ก็อาจจะ peak ได้ หนึ่งหมื่น วัตต์ อ่า peak ก็คือชั่วขณะนะครับผมไม่ใช่ว่าโหลดยาวๆนะครับ อ่าอย่างแต่ว่าหม้อแปลงนี่ก็คือสามเท่าก็คือจาก ห้าพัน ก็เป็น หมื่นห้าพัน อ่าอันนี้ก็คือเป็น หลักการเลือกอินเวอร์เตอร์มาใช้งานกับอุปกรณ์ของเรานะครับ เวลาเราจะเลือกในการติดตั้งที่บ้านของเราเราก็ต้องมาดูว่าอินเวอร์เตอร์เอ้ย โหลดในบ้านของเรามีอะไรบ้าง อะไรที่มันสูงสุดมันกระชากสูงสุดเท่าไหร่ แล้วเราค่อยมาเลือกอินเวอร์เตอร์อีกทีหนึ่ง นะครับไม่ใช่ว่าเราเลือกอินเวอร์เตอร์ก่อนแล้วเรามาเลือกเครื่องมือช่างอย่างนี้ไม่ได้ครับอย่างนี้ก็คือจบเลยเพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงก่อนว่าเราจะเลือกโหลด สูงสุดเป็นอะไร ใช้งานกำลังกี่วัตต์นะครับแล้วเราค่อยมาเลือกอินเวอร์เตอร์ให้มันเหมาะกับงานของเรา อ่านี้ก็พลาดหลายคนนะครับคือติดตั้งก่อนแล้ว ไปซื้ออุปกรณ์มาใช้เสร็จแล้วมันใช้ไม่ได้ก็ต้องแก้กันยาวเลยครับผมอ่า ก็สำหรับอินเวอร์เตอร์ก็แนะนำประมาณนี้ครับผมส่วนแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็ควรที่จะเป็นลิเธียมฟอสเฟตหรืออาจจะเป็นลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี อ่าเพราะว่าเราต้องดู แบตที่สามารถจ่ายให้เราได้ถึง หนึ่ง ซี อ่า หนึ่ง ซี หรือ อาจจะเป็น ศูนย์จุดห้า ซี ก็ได้แต่ว่าพอใช้ ศูนย์จุดห้า ซี อ่ะ มันจะต้องใช้แบตที่มีปริมาณเยอะ เพราะอะไรก็คือเวลาโหลดดึงเยอะๆนะครับ กระแสที่เขาไปใช้ดึงไปใช้อ่ะมันจะมันจะเยอะไปด้วย อย่างเช่นอ่าแบตก้อนหนึ่ง หนึ่งหมื่น วัตต์ เราใช้โหลด หนึ่งหมื่น วัตต์ใน ในตอนนั้นโหลด หนึ่งหมื่น วัตต์อ่ะมันไม่ได้เปิด สิบ นาทีหมดนะครับมันจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงถึงจะหมด หนึ่งหมื่น วัตต์แต่ถ้าเกิดเราเปิดโหลด หนึ่งหมื่น วัตต์เรามีแบต หนึ่งหมื่น วัตต์ที่สามารถจ่ายได้ หนึ่งหมื่น วัตต์ต่อครั้งเลย อ่ามันก็จะทำให้ โหลดของเราใช้งานได้อย่างต่อเนื่องแต่ถ้าเกิดเราไปใช้แบตที่สามารถจ่ายได้แค่ ศูนย์จุดสาม ซี หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบตนะครับมันก็สามารถมันก็ไม่สามารถจ่ายให้ให้โหลดของเราได้ก็จะเจอปัญหาอินเวอร์เตอร์ตัดเห็นไหมครับ อ่าอินเวอร์เตอร์อาจจะเปิดอุปกรณ์ได้แต่แบตไม่สามารถจ่ายน้ำจ่ายไฟให้เพียงพอกับอินเวอร์เตอร์ไปจ่ายให้โหลด อ่ามันก็จะทำให้อินเวอร์เตอร์ตัดการทำงานนะครับผมพอปิดอินเวอร์เตอร์มันก็จะเด้งขึ้นมาคืน อ่าอันนี้ก็คือเป็นหลักการที่เราจะเลือกแบตเตอรี่เอามาใช้กับอุปกรณ์ของเราเพราะฉะนั้นผมก็ถึงแนะนำให้เลือกใช้แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะจ่ายให้คือ หนึ่ง ซี ก็คืออ่าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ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 แบตเลยอ่าเรามีแบต สามพัน วัตต์ เราเปิดโหลด สามพัน วัตต์ มันก็สามารถจ่ายให้เราได้อย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าเกิดเป็นแบตน้ำเราแบตน้ำความจุ สามพัน วัตต์ แต่มันจ่ายได้ไม่ถึง อ่าเพราะฉะนั้น พอเราเปิดอินเวอร์เตอร์ปุ๊บ ทำงานปั๊บก็ตัดทันที อันนี้ก็คือวิธีการและหลักการในเลือกการเลือกแบตนะครับผมเราต้องดูสเปคของเขาว่าเขาจ่ายให้เราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของแบตไหม หรือเท่าไหร่ อ่ามันถึงจะมาสัมพันธ์กับโหลดแล้วก็อินเวอร์เตอร์ที่จะจ่ายให้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นแนวคิดและหลักการในการเลือกใช้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภาคปฏิบัติที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับในการ ใช้ไฟเบอร์กับตู้เชื่อมนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดู อุปกรณ์ไอ โซล่าเซลล์ของผมที่ผมเอาเลือกมาใช้นะครับว่าเป็นอุปกรณ์อะไรบ้างทำไมถึง เชื่อมได้แล้วก็ ใช้ไฟเบอร์ได้นะครับก็ อุปกรณ์อื่นก็ใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับพวก Inverter Switching ที่ผมเคยทำคลิปให้ดูนะครับแต่ว่าการใช้แบบยาวๆนานๆนั้นก็มีผลเสียครับก็คืออายุเขาก็อาจจะสั้นลง อาจจะพังง่ายขึ้นนะครับผมถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ใช้ได้แต่ว่าก็ไม่เหมาะครับไม่เหมาะที่จะเอามาใช้บ่อยๆใช้ยาวๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็การทำงานของเราในวันนี้ครับผมไป อ่าก่อนอื่นนะครับเรามาดูอุปกรณ์ของเรานี่คืออินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ ดูครับขนาดของเขาใหญ่มากนะครับผมใหญ่มาก อ่าเขาจะมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันครับเป็นตัวแปลงไฟนะครับผมจาก ดี ซี เป็น เอ ซี ส่วนอ่าภาค อ่า เรียกอะหม้อแปลงอ่าหม้อแปลงจะอยู่ตรงนี้ครับเต็มๆเลย ตัวตัวนี้เป็น C core ครับกินกระแส no load เยอะหน่อย แต่ว่าความนิ่งในการจ่ายไฟแล้วก็ ความทนทานยอมรับเลยครับผม เพราะว่าเราเอาไปใช้เปิดโหลดถึงเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ มอเตอร์ห้าแรงครับผมสบายๆอ่า ก็ยังยังไงก็อย่าไปใช้เกินกำลังของเขานะครับตัวนี้ ห้าพัน วัตต์ก็เลือกโหลดที่อยู่ที่ประมาณ อ่าประมาณนี้ครับ ห้าพัน สี่พันห้าร้อย ห้าพัน อย่าให้เกินครับเพราะว่าเกินยังไงไม่ว่าหม้อแปลงหรืออะไรก็พังได้นะครับผมเพราะฉะนั้นการเลือกใช้โหลดก็ดูที่อินเวอร์เตอร์เราด้วยนะครับผมว่าอย่าให้มัน เกินกำลังของอินเวอร์เตอร์ของเราอ่าอันนี้ก็คือหน้าตาของอินเวอร์เตอร์ของผมนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูสเปคของเขาก็สี่สิบแปดโวลต์อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับการใช้โหลดหนักๆเนี่ย ผมแนะนำนะครับว่าเป็น ใช้ระบบ สี่สิบแปด โวลต์จะดีกว่า เพราะว่าระบบ สี่สิบแปด โวลต์เนี่ย เวลาเราดึงโหลดหนักๆนะครับ เขาจะดึงกระแสขึ้นไปใช้น้อย พอดึงกระแสน้อยเนี่ยมันจะทำให้ สายไฟของเราเนี่ย มันไม่ร้อนข้อต่อต่างๆข้อต่อต่างๆ ตัวจ้ำต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ร้อนมากเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ระบบ ยี่สิบสี่ พอเราดึงโหลดเท่ากับระบบ สี่สิบแปด เนี่ยกระแสจะต้อง ดึงขึ้นมาเท่าตัวหนึ่งของระบบ สี่สิบแปด ทำให้ ไอตัวนี้อาจจะละลายได้เลยครับผมจากการใช้งานในระบบ ยี่สิบสี่ แล้วไปดึงโหลดหนักๆอินเวอร์เตอร์ทนได้ก็จริงแต่ว่าอุปกรณ์พวกนี้เป็นพลาสติกพวกนี้ทนความร้อนมากๆนานๆไปก็อาจจะมีย้วยมีละลายแล้วก็เสียหายได้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกที่จะใช้โหลดหนักๆแล้วก็เลือกระบบ สี่สิบแปด โวลต์ขึ้นไปนะครับผมอันนี้ก็คือหลักการเลือกระบบ อ่าอันนี้ก็เป็น สี่สิบแปด โวลต์ ห้าพัน วัตต์นะครับ อ่าเป็นอินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงไม่มี charger โซลาร์เซลล์ในตัวนะครับแต่จะเป็น charger เอ ซี อ่าแต่ว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะว่าเราเป็น off grid โอเคส่วนแบตนะครับนี่ลิเธียมฟอสเฟตอันนี้เราใช้ สี่สิบแปด โวลต์ สองร้อยแปดสิบ แอมป์นะครับผม อ่าสองร้อยแปดสิบ แอมป์เซลล์ละสองร้อยแปดสิบ แอมป์ สิบหก เซลล์นะครับผมนี่ ในการจ่าย ก็คือสามารถ จ่ายได้ หนึ่ง ซี หนึ่ง ซี ก็คือ สี่สิบแปด โวลต์ สองร้อยแปดสิบ ก็ประมาณ หนึ่งหมื่น วัตต์นะครับเพราะฉะนั้นอินเวอร์เตอร์ สามารถดึง ครั้งละ หนึ่งหมื่น วัตต์ออกไปจ่ายให้โหลดได้เลยอย่างตู้เชื่อมกระชากทีหนึ่งก็อยู่ประมาณ ห้าถึงหกพัน วัตต์ อ้าวอันนี้ก็คือจ่ายให้ได้แบบสบายๆครับผม อันนี้ก็คือหลักการเลือกแล้วก็อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับไปถามว่าแบตแบตน้ำแบตเจลได้ไหมอ่าก็ต้องต่อแบตเตอรี่ให้มัน เยอะๆเพื่อที่จะให้จ่าย โหลดให้เราได้นะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมก็คือใช้ได้แต่ว่าต้องต้องใช้แบตในปริมาณที่เยอะมาก นะครับผม ถึงจะจ่าย ให้อินเวอร์เตอร์เพื่อไปจ่ายให้โหลดพวก เครื่องเชื่อมหรือว่าพวกไฟเบอร์พวกอุปกรณ์โหลดหนักๆนะครับอันนี้มอเตอร์สามแรงเปิดได้สบายๆครับผม อ่าโอเคไปเดี๋ยวเราไปดู การทำงานของเราในวันนี้ครับอันนี้ก็คืออุปกรณ์ของเราแผงตอนนี้ใช้สิบ สิบสี่แผงนะครับ อ่า charger อ่าใช้บังคับตัวละเจ็ดแผงอ่าควบคุมตัวละเจ็ดแผง สองตัวก็คือสิบสี่แผง ก็ช่วงที่ทำงานนะครับ สมมติ charger ชาร์จลงมาได้ สามพัน วัตต์ charger ก็จะจ่ายให้กับอินเวอร์เตอร์เลย สมมติเราใช้โหลดอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ charger มา สามพัน charger จ่ายเข้าโหลดปุ๊บเอ้ยเข้าอินเวอร์เตอร์ปุ๊บอีก สองพัน มันจะดึงจากแบตขึ้นไปนะครับผมอ่าเพราะเรารู้ได้ไงเพราะว่าเราดูจากอันนี้ครับแล้วก็ใช้ clamp ในการวัดดู อ่ามันจะไม่ได้ลงมาที่แบตก่อนแล้ววิ่งขึ้นไปนะครับก็คือถ้ามา สามพัน มันก็วิ่งเข้า อินเวอร์เตอร์ แล้วก็ไปจ่ายให้โหลดเลยแล้วก็ส่วนที่เหลือก็คือจะดึงจากแบตขึ้นไปอ่า ถ้าเกิด ช่วงไหนที่แดดถึง สี่ห้าพัน วัตต์นะครับมันแทบจะไม่ได้ดึงเอ้ยเออเออถูกต้องก็คือช่วงไหนที่แดด ถึง ห้าพัน วัตต์นะครับ อ่าเราใช้โหลดอยู่ สี่พัน วัตต์เนี่ยแทบจะไม่ได้ดึงจากแบตเตอรี่เลยส่วนที่เหลือ หนึ่งพัน วัตต์มันก็จะวิ่งเข้ามาจ่ายให้กับแบตเตอรี่ของเรา นะครับผม เพราะฉะนั้นการทำงาน ใช้โหลดหนักๆเนี่ยแนะนำให้ใช้ตอนช่วงกลางวันนะครับผมช่วงที่กลางวันช่วงที่ที่มีแดด จะจัดเข้ามา มันก็จะได้ save แบตเตอรี่ของเราไปในตัวนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปทำงานกันดีกว่าครับ อ่าโหลดของเราในวันนี้นะครับผมโอ้หายไปแล้ว อ่าเป็นไฟเบอร์รุ่นเก่าแก่นะครับผม Marktech ตัวนี้อ่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับผม หนึ่งพันเจ็ดพันแปดร้อย นะครับ อ่า ก็ ไปลองกันได้ครับผมใครมีอินเวอร์เตอร์อยู่แล้วก็ลองเอา อ่าไฟเบอร์มาลองเปิดดูนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็น อ่า ตู้เชื่อมของเรานะครับผมตู้เชื่อมของเรา ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่ใช่ตู้เชื่อมแบบหม้อแปลงนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ใช้แบบนี้นะครับผมใช้งานง่ายเบาเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ อ่าบ้านหลังนี้ทั้งหลังเราก็ใช้ตู้เชื่อมแล้วก็ไฟเบอร์ชุดนี้แล้วก็โซล่าเซลล์ชุดนี้นะครับในการสร้างนะครับผม อ่าในการเชื่อมในการสร้างบ้านหลังนี้ทั้งหลังนะครับอ่าโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำโต๊ะปลูกกันนะครับปกติก็จ้างช่างนะครับผมเพราะว่ายังเชื่อมไม่ค่อยเก่ง <laughs> แต่พอเรามาอยู่ที่ไร่ที่สวนของเราเราก็ควรที่จะหัดทำเองครับผมหัดทำเองเพื่อ ลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้นะครับ เงินเราจะได้ออกน้อย แต่ว่ารับเข้ามาเราจะได้เก็บนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาลุยทำงานกันดีกว่าครับ ครับผมและนี่ก็คือผลงานที่เราใช้ โซล่าเซลล์ของเรากับอุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับ ก็เป็นตู้เชื่อมนะครับผมที่เราเอามาเชื่อมงานต่างๆในไร่ในสวนของเราเห็นไหมครับเราไม่มีไฟฟ้าพื้นฐานเข้ามาถึงไร่ถึงสวนของเราก็ใช้งานโซล่าเซลล์ได้ได้เหมือนกับ ไฟฟ้าพื้นฐานทั่วไป อยู่ที่เราเลือกอุปกรณ์นะครับเลือกอุปกรณ์เลือก ระบบให้มันเข้ากับ งานที่เราทำนะครับ ไฟฟ้าทั่วไป ถ้า โหลดหรือหมู่บ้าน ใช้ไฟเยอะเกินการไฟฟ้าก็ผลิตแล้วก็ส่งมาให้เราไม่เพียงพอการไฟฟ้าถึงต้องมีระบบทวน เป็นหม้อแปลงเพิ่มแรงดันไฟฟ้าเพื่อที่จะส่งให้อย่าง เสถียรนะครับผมบ้านเราเหมือนกันเราใช้ระบบโซล่าเซลล์เราก็ควรที่จะเลือก ไม่ว่าจะเป็นแผงอินเวอร์เตอร์ charger ให้มันเหมาะกับงานที่เราจะทำ เพราะฉะนั้นการที่จะใช้โซล่าเซลล์สิ่งสำคัญก็คือเราต้องดูโหลดประจำบ้านของเราก่อนก่อนที่จะเลือกระบบนะครับพอเรารู้โหลดต่างๆว่ามีกำลังวัตต์เท่าไหร่ใช้สูงสุดเท่าไหร่เราก็ค่อยมาเลือกแผงเลือกระบบเลือกอินเวอร์เตอร์ให้มันเหมาะกับงานที่เราจะทำแค่นี้เราก็ได้ใช้ไฟเหมือนกับการไฟฟ้าทั่วไปแล้วครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำนะครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้กับเครื่องมือช่างต่างๆให้มันเหมาะสมนะครับถามว่าอินเวอร์เตอร์อื่นๆใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับผมแต่ว่าก็ไม่แนะนำให้ใช้แบบยาวๆก็ใช้เป็นครั้งคราวได้อยู่ครับผมแต่หากจะใช้แบบยาวๆก็อินเวอร์เตอร์แบบที่เราแนะนำครับมันก็จะแข็งแรงทนทานเขาออกแบบมาให้ลุยงานหนักๆได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ